ตอนนี้นะคะติ๊กจิ๋วถึงโดราเอมอนวากุวากุสกายพาร์คแล้วค่ะ เย้
เดี๋ยวต้องไปซื้อตั๋วก่อนนะคะ
โดราเอมอนบินได้ค่ะทำไมโดราเอมอนมันมีก้อนเมฆที่ตัวคะ
เอ่อ English English
ลิ
อ่า adult บวกอีกหนึ่งค่ะ สอง แล้วก็น้องพริมเป็น children หนึ่ง โอเค บาย ทั้งหมด สองพัน เยน ไม่มีแล้วต้องให้เขาทอน
โอ้ยแพงกันนะแคมูล
สองพัน เยน
เจ็ดร้อยบาทนะ
สามคนนะคะ รับตั๋วเลย ได้สอง ครบยังสามใบ โอเค
อันไหนของหนูอันไหนของป้าแม่คะ
ไหนนะคะ มันเขียนไว้ไหม อันนี้ adult adult นี่ children ค่ะ
อันนี้มันอันนี้มันออกมาสองสองอันก่อน อันนี้ออกทีหลังสุดเลย
はい。ます。はい、ありがとうございます。はい。はい。いってらっしゃい。
อุ้ย อุ้ย นี่
เฮ้ยจิ๋ว
ห้ามเข้า แต่ว่านั่งข้างหน้าได้มั้ง แต่ห้ามเข้าไป
คุณน่ารักมากเลยอ่ะ
น่ารักเนาะ เหมือนห้องโนบิตะจริงๆเลยอ่ะ
เฮ้ยโดเรมี่มันไม่ผมมาจากลิ้นชักไหมฮะ
ผมมาด้วยกัน มันเป็น time machine โดเรมี่ก็มาทางนี้แหละค่ะ
อ๋อ
มาให้ใหญ่ๆค่ะมันก็โผล่มาแต่ก็เอามาวาง
เหรอคะ
เอาอะไรมาวางฮะ
โดเรมี่เขาเอาของมา
เอาค่ะ เอาของมาส่งโดราเอมอนโดราเอมอนอยากกินอะไรนะคะจำชื่อไม่ได้แล้ว
โดรายากิ
เออโดรายากิเขาก็เอาโดรายากิที่ใหญ่ที่สุดในโลกมาให้โดราเอมอนนะคะ โดเรมี่
ไปดูที่ไหนมาคะเนี่ย
เอาเช็คก่อนแล้วเกิดอะไรขึ้นคะ
นี่อะไรจับ
จับโดเรมอนได้ไหมเอายังไงเก็บไปนี่แล้วย่า
อ๋อ นี่ไปยิ้มแล้ว นี่ kids area ตรงนี้ พอโดเรมอนมาก็จับเขาก็เด้งขึ้นไปอย่างนี้
โดรายากิแล้ว
เออ ปัดโดรายากิได้ด้วย ปัดขึ้นได้ด้วย เออ
คิมสะดือโดเรมอนนะลูก
นี่ไง ปัดได้จริงด้วยป๊าป๊าพิมพ์ปัดได้ไหมลูก ปัดก็ขึ้นมา เออ เฮ้ย มากันใหญ่เลยไปแล้วไปแล้วมากันใหญ่เลย
โอ้ยเร็ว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 
อันนี้มันไม่ขึ้นนะคะ
เป็นโดนไฟฉายย่อส่วนย่อไงคะอันนี้ทำ แต่แอน
อ๋อเจ๊แอนเป็นคนย่อส่วนเด็กจิ๋วค่ะ
อ๋อเจ๊แอนย่อส่วนเด็กจิ๋วแล้วพอมีเป็นโดเรมอนเราก็เลยตัวเล็ก
หรือขยายส่วนโดเรมอน
เออไม่แน่ใจอ๋อนี่มันเป็นอุปกรณ์ต่างๆของโดราเอมอนค่ะ
ใช่เหรอไม่รู้จักตัวข้างบนนี่อะไรฮะ
ใช่ ตัวนี้มันเป็นเอ่อ Angel on your finger and ask for its advice the angel will give
ก็คุ้นๆแต่จำไม่ ได้
best answer เป็นแบบตอบคำถามอันนี้อุโมงค์กาลเวลานี้จำได้ ผ้าคลุมล่องหนใช่ไหมคะ
เขาคุมการเวลา
เออผ้าคลุมกาลเวลาอันนี้ไฟฉายย่อส่วน time machine ขนมปังอันนี้ชอบมาก
เออใช่ใช่ใช่
ขนมปังปั๊มแล้วจำหนังสือได้ไม่ต้องท่อง ขนาดมาของ
อัน
กินเลยจริงๆมันเคยอย่างไอ้ม้าม้านั้นอ่ะคุณคุณลุงนี้ก็จำได้นะเคยดูแต่
โอ้จริงเหรอจำไม่ได้
เหมือนคุณคุณนะคะนี่อันเนี้ยอันเนี้ยป๊าป๊าอันนี้เราก็จำได้จำเขาได้นะแต่จำเรื่องราวไม่ได้ละ
อันอันนี้ไงคะที่เราไปดูโดราเอมอนที่หนึ่งที่มีโนบิตะขี่แล้วเขาเอาสกอตเทปไปพันพันพันตัวนี้เพราะมัน
เออใช่ใช่มีมี
ที่เมืองไทยมันหักค่ะ
หักเพราะว่าเพราะว่าโดราเอมอนเพราะว่าโนบิตะไปนั่งทับแล้วมันหัก
เออใช่ใช่ ขอถ่ายรูปได้หน่อยนะเจียว
เออหนึ่งสอง อ่าแล้วว่าโดราเอมอน
โดราเอมอน
<laughs> นี่ขึ้นที่มา อ๋อมันเป็นเหมือนแม่เหล็กนะป๊าแค่ไปใกล้ๆมันก็ติดแล้วยังไม่ต้องจ่อลงไปอ่ะ นี่ผลงานของพริม
ผลงานหนูค่ะ นี่ไหลมาแล้วจิ๋วเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเร็วเลื่อนซ้ายเลื่อนขวา เลื่อนขวาเลื่อนขวาเร็วเลื่อนขวาเร็วเลื่อนขวาเร็ว โดเรมอนอดกินค่ะ มาแคมูลโชว์สิคะ เย้ ได้แล้ว
ในจิวขอลองบ้าง
อ่าได้ได้ได้
อ่าใหม่ทีหนึ่ง
อ่ะกดปุ่มลูก น้องพิมกดปุ่มก่อนค่ะ อ๋อคือถ้าแรงไปมันจะกระเด้งออกมาจริงๆมันมีที่กั้น
โอ้ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เย้
ได้เหรอขอให้หิมะตกที่เมืองไทยค่ะ
ทำตามเรา ทำยังไงอ่ะ เนี่ยถ่ายแบบให้มันโผล่มาจากกระเป๋าอ่ะ To do this first อ๋อ get inside ถอดรองเท้า ถอดรองเท้าเข้าไปข้างใน นี่แล้วเดี๋ยวน้องพิมจะโผล่มาจากกระเป๋า อ่ะเข้าไปเลยเข้าไปเลย
อ๋อไปอยู่หลังกระจกค่ะ
อ๋อพี่หลังกระจกแล้วโผล่มาลูกโผล่มาอย่างนี้
อ๋อต้องไปใต้โต๊ะ
ใช่ อ่าขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
เออเอามือด้วยมือด้วยเอ
เออหนึ่งสอง
อ นี่ภาพสามมิติค่ะจิ๋วไปยืนหน้าใจแอนสิคะ
เนี่ยทำท่าว่าใจแอนเกี่ยวเสื้อไว้อะ
อ่าหันหลังไปหันหลังทางนู้นทำท่าอาจารย์วิ่งหนีไปวิ่งหนีไป
เอออย่างนี้แหละ เดี๋ยวนะหนึ่ง ซูนิโอเป็นจ้องอันนี้สิบวินาทีแล้วค่อยไปมองเมฆ
เหรอ
เมฆมันจะเคลื่อนที่ได้ยุบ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 อ่ะ แบบเมฆมันจะเคลื่อนได้อ่ะน้องพิมพ์จ้อง จ้องไอ้หมุนหมุนเนี่ยสิบวินาทีแล้วค่อยมามองเมฆ
ไม่มันขยับได้
เมฆมันจะขยับได้
หรอ
ป้าลองไหมคะตาลายเลยอ่ะ ประตูวิเศษโดราเอมอนลูก
เปิดเป็นอะไรคะ
มีกระจก
เป็นกระจก
แล้วบานนู้นนะฮะ
ยืดกัน ยืดกัน
ชิซุกะอาบน้ำ
เปิดไปเจอชิซุกะนะ
อาบานนี้ลูกบานนี้บานนี้ ใจแอนร้องเพลง
อันนี้ อันนี้เป็นคุณลุง
อุโมงค์กาลเวลา
อุโมงค์กาลเวลาอุโมงค์เดินแล้วมันจะตัวเล็กอุโมงค์ย่อส่วน
ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรอุโมงค์ย่อส่วน
แต่ว่าถ้าเดินไปทางนี้มันจะกลายเป็นทางอื่นเลยนะคะเนี่ย
ไหน
อ๋อ
อ๋ออ่ะมา ต้องไปนั่งแล้วให้มันอยู่ในปากแบบนี้ค่ะป๊าป๊าเห็นไหม
อ่ะจีบเป็นนั่งเลยลูก
แม่ไม่ถ่ายแล้วรูปเนี้ย แม่กลัว นั่งตรงที่นั่งอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
นั่งอย่างนี้ลูกนั่งให้ชิดในเลย เห็นไหม
<laughs> อ่ะคุณแม่ นำของโดเรมิเป็นแบบนี้เหรอ ไม่เคยรู้เลยค่ะ
ทำแมชชีนเหรอ
อืม
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เมื่อกี้นะคะเขาทำเป็นเหมือนกระจกแต่ในฝั่งไม่มีเรา